แนวข้อสอบปรนัย 41455 กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา 1. ข้อใดมิใช่ทรัพย์สินทางปัญญา กไก่ ทำนองเพลง ขไข่ ข้าวหลามหนองมน คควาย กำแพงเมืองจีน งงู เครื่องหมายมิชลินสตาร์ จจาน การประดิษฐ์จักรกลที่ใช้ในอุตสาหกรรม ตอบ คควาย กำแพงเมืองจีน 2. การคุ้มครองธรรมสิทธิ์ภายใต้กฎหมายลิขสิทธิ์นั้นถือเป็นสิ่งที่ได้รับรองภายใต้ทฤษฎีตามข้อใด กไก่ ทฤษฎีการให้รางวัล ขไข่ ทฤษฎีสิทธิตามธรรมชาติ คควาย ทฤษฎีการเป็นเครื่องจูงใจ งงู ทฤษฎีการเปิดเผยข้อมูลความรู้ต่อสังคม จจาน ทฤษฎีการป้องกันการแข่งขันทางการค้าที่ไม่เป็นธรรม ตอบ ขไข่ ทฤษฎีสิทธิตามธรรมชาติ 3. หลักความเป็นอิสระของสิทธิเป็นหลักการที่ใช้กับทรัพย์สินทางปัญญาในข้อใด กไก่ ลิขสิทธิ์ ขไข่ สิทธิบัตร คควาย เครื่องหมายการค้า งงู สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จจาน พันธุ์พืช ตอบ ขไข่ สิทธิบัตร 4. ประเทศไทยเข้าร่วมเป็นภาคีในการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศตามข้อใดเป็นครั้งแรก ซึ่งมีผลอย่างยิ่งต่อนโยบายและหลักการทางกฎหมายในการคุ้มครองสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญานั้นๆ กไก่ ความตกลงทริป ขไข่ อนุสัญญากรุงโรม คควาย อนุสัญญากรุงเบิร์น งงู อนุสัญญาลิขสิทธิสากล จจาน อนุสัญญากรุงปารีส ตอบ คควาย อนุสัญญากรุงเบิร์น 5. ก่อนที่ประเทศส่วนใหญ่จะเข้าร่วมเป็นภาคีในองค์การการค้าโลก และปฏิบัติตามข้อพันธะของความตกลงทริปนั้น ในการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศอยู่ภายใต้การดูแลตามข้อใดขององค์กรสหประชาชาติ ซึ่งมีปัญหาอย่างยิ่งเกี่ยวกับการบังคับตามสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา กไก่ อนุสัญญากรุงโรม ขไข่ อนุสัญญากรุงปารีส คควาย อนุสัญญากรุงเบิร์น งงู อนุสัญญาลิขสิทธิสากล จจาน องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก ตอบ จจาน องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก 6. ความตกลงทริปส์มีบทบัญญัติที่เชื่อมโยงและมีความเกี่ยวพันกับความตกลงระหว่างประเทศทางด้านทรัพย์สินทางปัญญาในข้อใด เกี่ยวกับการคุ้มครองข้อสนเทศที่ไม่เปิดเผย และการคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ กไก่ อนุสัญญากรุงเบิร์น ขไข่ อนุสัญญากรุงปารีส คควาย อนุสัญญากรุงโรม งงู อนุสัญญาลิขสิทธิสากล จจาน อนุสัญญามาดริด ตอบ ขไข่ อนุสัญญากรุงปารีส 7. การแทรกแซงจากรัฐในการทำสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิในลิขสิทธิ์ มีชื่อเรียกตามข้อใด กไก่ การอนุญาตให้ใช้สิทธิ ขไข่ การโอนลิขสิทธิ์บางส่วน คควาย การเยียวยาสิทธิของเจ้าของ งงู การใช้ลิขสิทธิ์ในพฤติการณ์พิเศษ จจาน การใช้ข้อยกเว้นการละเมิดลิขสิทธิ์ ตอบ งงู การใช้ลิขสิทธิ์ในพฤติการณ์พิเศษ 8 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ กไก่ เป็นสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา ขไข่ เป็นสิทธิในทรัพย์สินอุตสาหกรรม คควาย มีระยะเวลาการคุ้มครอง งองู ลิขสิทธิ์ที่หมดอายุการคุ้มครองแล้วจะตกเป็นสาธารณสมบัติ จอจาน ให้การคุ้มครองโดยไม่ต้องจดทะเบียน ตอบ ขไข่ เป็นสิทธิในทรัพย์สินอุตสาหกรรม 9 สิ่งใดที่ไม่ถือว่าเป็นงานอันมีลิขสิทธิ์ซึ่งมิได้บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พ.ศ. 2537 กไก่ สื่อลามก ขไข่ ข่าวประจำวัน คควาย รัฐธรรมนูญ งองู ระเบียบ จอจาน คำพิพากษา ตอบ กไก่ สื่อลามก 10 หลักการตามข้อใดที่ถือว่าผู้ซื้องานอันมีลิขสิทธิ์ไปในวาระแรกโดยชอบด้วยกฎหมายสามารถกระทำการใดๆต่องานนั้นได้ แต่ห้ามทำซ้ำหรือดัดแปลงหรือการเผยแพร่ต่อสาธารณชน กไก่ หลักการทดสอบตลาดในครั้งแรก ขไข่ หลักการขายไปในวาระแรก คควาย หลักการซื้อต่อจากผู้ขายในวาระแรก งองู หลักการใช้โดยชอบธรรม จอจาน หลักการใช้โดยสุจริต ตอบ ขไข่ หลักการขายไปในวาระแรก 11 ข้อใดมิใช่กรรมวิธีที่อาจขอรับสิทธิบัตรได้ กไก่ วิธีการ ขไข่ กระบวนการ คควาย กรรมวิธีในการผลิต งองู การออกแบบรูปร่างของผลิตภัณฑ์ จอจาน การใช้กรรมวิธี ตอบ งองู การออกแบบรูปร่างของผลิตภัณฑ์ 12 การคุ้มครองสิทธิบัตรตามความตกลงระหว่างประเทศในข้อใดมีลักษณะคล้ายกับหลักการของพิธีสารมาดริดในการคุ้มครองเครื่องหมายการค้า กไก่ สนธิสัญญาความร่วมมือด้านสิทธิบัตร ขไข่ อนุสัญญาสิทธิบัตรยุโรป คควาย ความตกลงทิป งองู อนุสัญญากรุงปารีส จอจาน อนุสัญญากรุงเบิร์น ตอบ กไก่ สนธิสัญญาความร่วมมือด้านสิทธิบัตร 13 การพิจารณาขอบเขตของการประดิษฐ์ที่ได้รับสิทธิบัตรซึ่งได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย และการหยิบยกกล่าวอ้างในกรณีผู้อื่นกระทำการละเมิดจะต้องพิจารณาตามข้อใด กไก่ ข้อกำหนดการประดิษฐ์ ขไข่ ข้อกำจัดการถือสิทธิบัตร คควาย ข้อถือสิทธิ งองู รายละเอียดการประดิษฐ์ จอจาน รายการการประดิษฐ์ ตอบ คควาย ข้อถือสิทธิ 14 หลักการตามข้อใดที่เป็นการพิจารณาขอบเขตการประดิษฐ์ให้กว้างยิ่งขึ้น โดยครอบคลุมถึงลักษณะของการประดิษฐ์ที่แม้มิได้ระบุไว้ในข้อถือสิทธิโดยเฉพาะเจาะจง กไก่ หลักการใช้โดยชอบธรรม ขไข่ หลักความไม่คลุมเครือ คควาย หลักส่งเสริมการประดิษฐ์ งองู หลักแห่งการเทียบเท่า จอจาน หลักประโยชน์ใช้สอย ตอบ งองู หลักแห่งการเทียบเท่า 15 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเครื่องหมายการค้า กไก่ เป็นหนึ่งในสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาตามความตกลงทิป ขไข่ เครื่องหมาย อร่อยเลิศกับคุณหรีด มักใช้เป็นเครื่องหมายการค้า คควาย เครื่องหมายการค้าที่ได้รับจดทะเบียนมีอายุการคุ้มครอง 10 ปี งองู ลักษณะบ่งเฉพาะเป็นการแยกความแตกต่างของเครื่องหมายให้แก่ผู้บริโภคตัดสินใจ จอจาน การบินไทยมีการใช้เป็นเครื่องหมายบริการ ตอบ ขไข่ เครื่องหมาย อร่อยเลิศกับคุณหรีด มักใช้เป็นเครื่องหมายการค้า 16 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับเครื่องหมายการค้า กไก่ เครื่องหมายการค้าอาจประกอบด้วยภาพ ตรา ข้อความ ตัวเลข ประกอบด้วยกันก็ได้ ขไข่ เครื่องหมายการค้าจะต้องจดทะเบียนเท่านั้นจึงจะได้รับการคุ้มครอง คควาย การจดทะเบียนเครื่องหมายการค้ามีอายุการคุ้มครอง 10 ปี โดยไม่สามารถต่ออายุการจดทะเบียนได้อีก งองู เครื่องหมายราชการก็สามารถได้รับการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าได้ จอจาน สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ก็อาจจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าได้ ตอบ กไก่ เครื่องหมายการค้าอาจประกอบด้วยภาพ ตรา ข้อความ ตัวเลข ประกอบด้วยกันก็ได้ 17 เครื่องหมายการค้าสามารถครอบครองปรปักษ์ได้หรือไม่ประการใด กไก่ได้ เพราะเครื่องหมายการค้าก็เป็นทรัพย์สิน ขไข่ได้ตามหลักของปพพ.คควายได้โดยใช้เวลาครอบครองติดต่อกันกว่า 5 ปี งองูไม่ได้ เพราะสิทธิในเครื่องหมายการค้ามิใช่ทรัพย์สินทั่วไปตามปพพ.จอจานไม่ได้ เพราะพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า พ.ศ. 2534 บัญญัติห้ามการครอบครองปรปักษ์ ตอบ งองูไม่ได้ เพราะสิทธิในเครื่องหมายการค้ามิใช่ทรัพย์สินทั่วไปตามปพพ. 18 การฟ้องเรียกค่าเสียหายและอายุความในการฟ้องคดีละเมิดสิทธิในเครื่องหมายการค้า ให้นำหลักเกณฑ์ตามกฎหมายมาบังคับใช้ กไก่ พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พ.ศ. 2537 ขไข่ พระราชบัญญัติสิทธิบัตร พ.ศ. 2522 คควาย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ งองู ประมวลกฎหมายอาญา จอจาน พระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า พ.ศ. 2534 ตอบ คควาย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ 19 การแข่งขันทางการค้าที่ไม่เป็นธรรม เป็นหลักเกณฑ์ที่เริ่มต้นจากความตกลงระหว่างประเทศตามข้อใด กไก่ อนุสัญญากรุงปารีส ขไข่ องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก คควาย อนุสัญญากรุงเบิร์น งองู อนุสัญญาลิขสิทธิสากล จอจาน ความตกลงทิพย์ ตอบ กไก่ อนุสัญญากรุงปารีส 20 สิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาภายใต้ความตกลงทิพย์ในข้อใดที่มีการนำหลักเกณฑ์ว่าด้วยการแข่งขันทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมตามอนุสัญญากรุงปารีสมาใช้เสริมเพื่อคุ้มครองสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญานั้น กไก่ สิทธิบัตร ขไข่ ข้อสนเทศที่ไม่เปิดเผย คควาย สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ งองู ข้อขอและคอถูก จอจาน ข้อกขอและคอถูก ตอบ งองู ข้อขอและคอถูก 21 ข้อใดคือเหตุผลสำคัญที่ผู้ประดิษฐ์คิดค้นสูตรเครื่องดื่มไม่ประสงค์จะขอรับการคุ้มครองภายใต้กฎหมายสิทธิบัตรแต่เก็บไว้เป็นความลับทางการค้า กไก่ อายุการคุ้มครองตามกฎหมายสิทธิบัตรนานเกินไป ขไข่ อายุการคุ้มครองตามกฎหมายสิทธิบัตรมีจำกัด คควาย เป็นสิ่งที่ไม่อาจเขียนบรรยายในข้อถือสิทธิได้ งองู สภาพบังคับใช้ของกฎหมายสิทธิบัตรไม่มีประสิทธิภาพ จอจาน กฎหมายสิทธิบัตรไม่คุ้มครองสูตรเครื่องดื่ม ตอบ ขไข่ อายุการคุ้มครองตามกฎหมายสิทธิบัตรมีจำกัด 22 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับความลับทางการค้า กไก่ เจ้าของมีสิทธิเฉพาะตัว ขไข่ ปัจจุบันก็ยังไม่มีกฎหมายเฉพาะให้การคุ้มครอง คควาย ผู้รับโอนความลับทางการค้าถือเป็นเจ้าของความลับทางการค้าด้วย งงู ได้รับความคุ้มครองด้วยการจดทะเบียน จจาน มีอายุการคุ้มครอง 20 ปี นับแต่วันยื่นขอจดทะเบียน ตอบ คควาย ผู้รับโอนความลับทางการค้าถือเป็นเจ้าของความลับทางการค้าด้วย 23 ข้อใดมิใช่สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ กไก่ แหนมป้าย่น ขไข่ ร่มบ่อสร้าง คควาย ไข่เค็มไชยา งงู ไวน์บอร์โด จจาน สกอตช์วิสกี้ ตอบ กไก่ แหนมป้าย่น 24 ในการคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์สำหรับสินค้าเฉพาะอย่าง ตามหมวด 5 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เป็นการให้การคุ้มครองสินค้าเฉพาะอย่างที่มีระดับการคุ้มครองที่มากกว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ทั่วไป โดยมีการกำหนดไว้ในกฎกระทรวง ซึ่งความตกลงทิพย์มิได้กำหนดไว้กว้างๆเช่นนี้ ในการนี้สินค้าตามข้อใดเป็นสินค้าตามที่ความตกลงทิพย์ระบุไว้ในลักษณะที่ให้การคุ้มครองที่มากกว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ทั่วไป กไก่ สินค้าเกษตร ขไข่ สินค้าเกษตรและเนยแข็ง คควาย สินค้าประเภทอาหาร งงู สินค้าประเภทไวน์และสุรา จจาน สินค้าที่ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ตอบ งงู สินค้าประเภทไวน์และสุรา 25 การผลิตไวน์ เบียร์ หรือน้ำส้มสายชู โดยการหมักเป็นการใช้เทคโนโลยีตามข้อใด กไก่ เทคโนโลยีชีวมวล ขไข่ เทคโนโลยีชีวภาพ คควาย เทคโนโลยีสารสนเทศ งงู เทคโนโลยีการผลิต จจาน เทคโนโลยีพันธุวิศวกรรม ตอบ ขไข่ เทคโนโลยีชีวภาพ 26 นอกจากระบบการคุ้มครองสิทธิบัตรของนักปรับปรุงพันธุ์พืชจะได้รับการคุ้มครองโดยระบบเฉพาะแล้ว ยังอาจได้รับการคุ้มครองภายใต้ระบบตามข้อใด กไก่ ลิขสิทธิ์ ขไข่ เครื่องหมายการค้า คควาย สิทธิบัตร งงู ความลับทางการค้า จจาน ภูมิปัญญา ตอบ คควาย สิทธิบัตร 27 ทรัพย์สินทางปัญญาในข้อใดที่เคยถูกหยิบยกมาใช้ในการคุ้มครองแบบผังภูมิของวงจรรวม แต่มีข้อจำกัดในการคุ้มครองแบบผังภูมิของวงจรรวมอย่างมีประสิทธิภาพ กไก่ ลิขสิทธิ์ ขไข่ สิทธิบัตร คควาย เครื่องหมายการค้า งงู ข้อกและขถูก จจาน ข้อขและคถูก ตอบ งงู ข้อกและขถูก 28 ข้อใดมิใช่งานอันมีลิขสิทธิ์ที่มีลักษณะเป็นมัลติมีเดีย กไก่ งานวรรณกรรม ขไข่ งานโสตทัศนวัสดุ คควาย งานภาพยนตร์ งงู สิ่งบันทึกเสียง จจาน งานสถาปัตยกรรม ตอบ จจาน งานสถาปัตยกรรม 29 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ กไก่ เป็นการจัดตั้งขึ้นตามพันธกรณีของความตกลงทิป ขไข่ มีผู้พิพากษาสมทบร่วมพิจารณาคดี คควาย อาจให้ผู้เชี่ยวชาญมาให้ความเห็นประกอบการพิจารณาคดีได้ งองู มิใช่มีอำนาจพิจารณาเฉพาะคดีแพ่ง แต่มีอำนาจพิจารณาคดีอาญาด้วย จอจาน การอุทธรณ์คำพิพากษาศาลทรัพย์สินทางปัญญา ให้อุทธรณ์ไปยังศาลฎีกา โดยไม่ต้องอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์แต่ประการใด ตอบ กไก่ เป็นการจัดตั้งขึ้นตามพันธกรณีของความตกลงทิป 30 คดีข้อพิพาทเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศในเขตจังหวัดใดไม่อยู่ในเขตศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง กไก่ ปทุมธานี ขไข่ นครปฐม คควาย สมุทรปราการ งองู สมุทรสงคราม จอจาน สมุทรสาคร ตอบ งองู สมุทรสงคราม